อยู่ตรงนี้อย่าบอกว่เธอต้องการพยายามเปลีป่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นมา,าใหญ่เธอรู้ความจริงข้างในว่าฉันรักเธอมากเพียงใดแต่สุดท้ายผ่านมานานแสนนานเท่าไรยังคงรอยังลองทุกวิธีทุกทาง เธอไม่เคยเห็นชน้นสายตาเป็นเพียงลมไม่มีตัวตนทำให้รู้ว่าทำอะไรเธอนั้นไม่เคยสนใจทำให้รู้อยู่ไปก็ไม่มีความหมายเพราะคนไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากไปถึงแม้ว่าภายในใจจะรักเธอแค่ไหน เพราะคนไม่จำเป็นก็ไม่ควรอยู่ตรงนี้ก็ฉันนั้นเข้าใจดีว่าเธอไม่ต้องการยอมจากไปพร้อมน้ำตาเป็นคนที่ไรค่ะเพราะเป็นความจำเป็นของคนไม่จำเป็นก็พอรู้ ว่าฉันไม่ดีเลยเลยเทียบกับเธอยังไงแล้วก็ไม่คู่ควรสิ่งที่ยังเหลือจะทำได้คือคงต้องหายใจจากชีวิตเธอทำให้รู้ว่าทำอะไรเธอนั้นไม่เคยจะสนใจทำให้รู้อยู่ไปก็ไม่มีความหมายเพราะคนไม่จำเป็น ก็ต้องเดินจากไปถึงแม้ว่าภายในใจจะรักเธอแค่ไหนเพราะคนไม่จำเป็นก็ไม่ควรอยู่ตรงนี้ก็ฉันนั้นเข้าใจดีว่าเธอไม่ต้องการยอมจากไปพร้อมน้ำตาเป็นคนที่ไรค่ะเพราะเป็นความจำเป็นของคนไม่จำเป็น เพราะคนไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากไปถึงแม้ว่าภายในใจจะรักเธอแค่ไหนเพราะคนไม่จำเป็นก็ไม่ควรอยู่ตรงนี้ก็ฉันนั้นเข้าใจดีว่าเธอไม่ต้องการยอมจากไปพร้อมน้ำตาเป็นคนที่ไรค่ะ พร้อมเป็นความจำเป็นของคนไม่จำเป็นพร้อมน้ำตาเป็นคนที่ไรค่ะพร้อมเป็นความจำเป็นของคนไม่จำเป็น